แล้วเรากำลังแสดง นักเรียนบัวมีสี่เหล่านะโอ้โห นรก นรกตลอดเลยเราก็คิดให้เรานรกตลอดเลยอย่างเงี้ยใช่ไหม ทั้งที่พระเจ้าบอกสามเหล่าใช่ไหม
ครับ ขออนุญาตพระอาจารย์นะครับ
ว่าไง
ผมก็มาวัดนี้ วันนี้เป็นวันที่สองนะครับ คือปัจจุบันเนี่ยผมเป็นครูสอนสังคม
อืม
แล้วก็วิชาสังคมมันก็จะมีพระพุทธศาสนาด้วย
อืม
คราวนี้เนื้อหาวิชาสังคมทางพระพุทธศาสนาเนี่ย
อืม
มันอย่างพระอาจารย์พูดมันจะมี พุทธประวัติที่ยังผิดอยู่
ใช่
แล้วก็หลักธรรม
อืม
บางข้อก็ยังผิดอยู่อย่างบุญกิริยาวัตถุ10เนี่ย
อืม อืม
เป็นของแต่งใหม่
อืม
แล้วคราวนี้ ผมเนี่ยยังสอนอยู่
อืม
สอนพระพุทธอยู่เนี่ย จะพระอาจารย์จะแนะนำให้ทำยังไงครับ
แนะนำอาตมาก็นึกณบัดนี้นะ อาตมาว่านะ โยมเอาเรื่องพวกนี้ไปเป็นหนังสืออ่านนอกเวลา นี่อาตมาหาวิธีทางออกให้นะ เหมือนกับว่าถ้าเกิดตำราเนี่ยเขาบอกว่าโลกแบนแล้ววันนี้มันโลกกลมโยมก็อ่านหนังสืออ่านนอกเวลาไปให้เอ้ยไอ้หนู อ่านตรงนี้นะ แล้วจะรู้ว่าโลกกลม แต่เวลาสอบเขียนว่าโลกแบนนะ หนูอย่าไปเขียนโลกกลมนะเดี๋ยวสอบตกนะ แต่ให้หนูรู้ว่าโลกมันกลมนะ เขาก็จะแยกแยะไงแยกแยะชั้นข้อมูลใช่ไหม เป็นอ่านหนังสืออ่านนอกเวลาไปเลยจบ
ขออนุญาตเสริมตรงนี้ได้ไหมครับพระอาจารย์
นะ อืม
ผมว่าอีกกรณีหนึ่งที่ณบัดนาวผมก็คิดตามพระอาจารย์เลย
อ่า
คือต้องติดต่อโยมป้อมเลยครับนอกก็
เออ
<laughs> โยมป้อมรับไปเลยครับโรงเรียนเนี่ย
ใช่ใช่เอาไปอบรมเลย
อบรมเลยครับ
ใช่ไหม
สาธุครับ
เนี่ยประสานได้นะ
แล้ว ที่ว่าสัมมา อาชีวะเนี่ย
อืม
ผมเคยสอนมาอย่างเงี้ยมันก็ผิดมาตลอด
อืม
ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
แล้ว คือแล้วผมจะ สะสมบาปสะสมความผิดมาตลอดไหมครับ
อ่า
คือ
ก็อย่างนี้อาตมาก็เลยว่าโยมต้องแยกแยะเพราะใช่อาตมาก็เข้าใจที่โยมพูดนะ เพราะพระเจ้าบอกว่าคนที่กำลังแสดงสิ่งที่พระเจ้าไม่ได้ภาสิทธิ์ว่าภาสิทธิ์ ภาสิทธิ์ว่าไม่ได้ภาสิทธิ์ นะ ไม่ได้ประพฤติมาว่าประพฤติมาประพฤติมาว่าไม่ได้ประพฤติมาไม่ได้บัญญัติบอกบัญญัติบัญญัติบอกไม่ได้บัญญัตินรกหนึ่งกัป ใช่ไหมแล้วเรากำลังแสดง นักเรียนบัวมีสี่เหล่านะโอ้โห นรก นรกตลอดเลยเราก็คิดให้เรานรกตลอดเลยอย่างเงี้ยใช่ไหม ทั้งที่พระเจ้าบอกสามเหล่าใช่ไหม อาตมาเลย หนังสือนอกเวลาต้องมีแล้วใช่ไหม ให้แล้วโยมก็ต้องแยกแยะนะ ว่าอันนั้นเนี่ยเป็นยังไงที่มาที่ไปเป็นยังไงก็ยังไม่ต้องบอกว่าเขาผิดหรืออะไรอย่างนี้นะ แต่โยมบอก โยมบอกที่มาที่ไปของเขาไปเลย อย่างอาตมาก็โชว์ให้โยมเห็นแล้วว่าไอ้เรื่องบัวสี่เหล่าเนี่ยมันงอกมายังไง เนื้อหาของพระไตรปิฎกฉบับภาษาไทยปี 2500 ฉบับหลวงปี 2514 ฉบับหลวงปี 2521 ฉบับหลวงปี 2525 ตั้งแต่ปี 2500 กับ 14 กับ 21 เนี่ยนะ เนื้อหาเนี่ยบัวสามเหล่า แล้วก็ไม่มีคำแต่งใหม่ที่เป็นหัวข้อว่าบัวสี่เหล่า หัวข้อบัวสี่เหล่ามาเริ่มในปี 2525 นะฉบับหลวงปี 2525 ในพระสูตรนี้เริ่มใส่หัวข้อที่ต่างจาก สามพระไตรปิฎก3รุ่นนี้นะส่วนเนื้อหาก็ยังเป็นสามเหล่า แต่หัวข้อดันสี่เหล่าอย่างเงี้ย เราก็บอกที่มาที่ไปให้ชัดเจนเด็กก็จะได้ทราบ เวลาใครเขาตำหนิ เดี๋ยวเด็กก็ตอบไม่ได้ว่าเหตุผลอะไรใช่ไหมซึ่งคำตอบเนี่ยมันแค่ไม่กี่บรรทัดเนี่ยเด็กจำได้อยู่แล้ว เพราะวันนั้นโยมป้อมส่งคลิปมาให้อาตมาเนี่ยเด็กท่องพระสูตรเนี่ยเป็นสิบสิบพระสูตรเลยใช่ไหม กี่นาทีเป็น10 นาทีน่ะใช่ไหม เด็กอนุบาลนะ นั่งท่องพระสูตรเยอะมากเลย แล้วครูเขาก็สอนครูเขาสอนเด็กอนุบาลด้วยการทำยังไงให้ อ่านทีละท่อนใช่ไหม เขาอ่านทีละท่อนแล้วให้เด็กพูดตามพูดตามพูดตามไปเรื่อยๆเด็กสามารถท่องพระสูตรได้เป็นสิบสิบพระสูตรนานเป็นสิบสิบนาทีเลยเด็กอนุบาลด้วยอย่างเงี้ย
อนุบาล1อนุบาล2ค่ะ
ดังนั้นเราก็คล้ายๆกันโยมบอกเหตุผลเขาหน่อยว่าบัวสี่เหล่ามายังไงสามเหล่ามายังไงเพราะผู้เจ้าตรัสอันนี้ และสิ่งหนึ่งที่อาตมา ว่าอยากให้มีในระบบการศึกษา ในฐานะที่เรา มีสถาบันศาสนาเป็นสถาบันหลักของชาติอย่างเงี้ยใช่ไหม แล้วเรามีชาวพุทธมากกว่า 90% เนี่ย เราควรจะรู้ไหมว่าที่มาที่ไปของศาสนาพุทธเนี่ยมายังไงใช่ไหม อาตมาว่าไทม์ไลน์ตรงหลังหนังสือเนี่ย มันเป็นประโยชน์นะ เราในฐานะเป็นครูเนี่ย เข้าไปบอกสอนน่าจะบอกนักเรียนได้ว่า แถมความรู้เนี่ยอาตมาว่าไม่ถึง5 นาทีโยมอธิบายปุ๊บเนี่ยจบละ เราทำความเข้าใจตรงนี้ให้ดีว่า คำพระเจ้าเนี่ยที่มีอยู่ณปัจจุบันเนี่ยอยู่ตรงไหน และเอามาจากไหน สมมติว่าเอามาไล่มาถึงเอามาจากร.5แล้วร.5มาจากไหนมาจากร.1ร.1เอามาจากไหนไล่ไทม์ไลน์มาจนถึงใกล้ที่สุด ถึงพระพุทธเจ้าคือก่อนหลังพระเจ้าปรินิพพาน200 ปีซึ่งเป็นหลักฐานที่มีในโลก เด็กจะได้รู้ที่มาที่ไปของศาสนาที่เรานั่งทำวัดสวดมนต์อะไรต่ออะไรกันอย่างเงี้ยใช่ไหม ซึ่งเราเรียนมาตั้งแต่อนุบาลถึงจบปริญญาตรีโทเอกเนี่ยไม่มีเลยนะ สิ่งเหล่านี้เราต้องมาค้นคว้าหากันเองแล้วทำสรุปกันเองใช่ไหม ซึ่งชาวพุทธควรจะรู้ แล้วความสามารถของพระเจ้าเนี่ย ในด้านการพูดอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ย ในด้านธรรมะองค์ธรรมที่เป็นอริยะเด็กต้องรู้ แล้วเราก็แถมอริยสัจสี่ เรื่องที่ควรรู้เร่งด่วนอันดับแรกของชีวิตที่เกิดมาใช่ไหม เนี่ยเราเอาประเด็นสำคัญพวกนี้แถมไปในทุกชั่วโมงเราก็ให้5นาทีหรือ3นาที1นาทีนั่งอานาปา2นาทีอธิบายพวกนี้ แล้วเราเข้าเนี่ยอาจจะอาทิตย์ละ1ครั้ง2ครั้งเด็กต้องได้ประโยชน์เยอะ ใช่ไหม แล้วถ้าครูทุกคนช่วยกันแชร์อย่างเงี้ยทำไปใช่ไหม ศาสนาพุทธเราจะเข้มแข็งไงแล้วเขาจะรู้ว่าเขาจะหาหลักฐานเหตุผลจากอะไรที่มาที่ไปยังไง ก็จะไม่หลงงมงายไม่ถูกหลอก ไปตามความเห็นของสมณพราหมณ์เหล่าอื่นคือเขาจะแยกแยะได้เราไม่ได้ไม่ให้ศรัทธาคนอื่นจะศรัทธาก็ได้แต่ถ้าคุณจะศรัทธาพระพุทธเจ้าคุณควรรู้ สิ่งที่เป็นความจริงของพระพุทธเจ้า และสิ่งที่เป็นความจริงเนี่ยมีหลักฐานที่มาที่ไปยังไงเอามาจากไหน เราควรจะให้โอกาสของเขาในการได้เสพครบได้ศึกษาในสิ่งที่เป็นเนื้อแท้บ้างใช่ไหมไม่ใช่ไปปิดกั้นเขาอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือความเป็นรัตนห้าที่โยมสามารถทำได้เลย